สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับนะดวงการเงินในเดือนตุลานี้นะครับจะเป็นอย่างไร อ้าวเรามาดูกันนะครับอย่ารอช้านะครับเขาบอกว่า ถ้าคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะ ใช้ชีวิตแบบโลดโผนนะครับแหมอย่างกับนักขับวิบากนะครับมันก็จะเกิดอาการหกล้มทางการเงินได้นะเขาบอกว่าใช้เงินเนี่ยนะต้องบรรยะบรรยังนะครับไม่ใช่บอกโอ้โหมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นเฮ้ยกูรวยนะไม่ได้นะครับเขาบอกว่าอาจจะเกิดอาการนะเขาเรียกว่า นะล้มทางการเงินได้เลยครับแหมเหมือนเรียกว่าเหมือนล้มทั้งยืนนะครับแต่เขาบอกว่าใจเย็นๆนะถ้าคุณเองเนี่ยควบคุมสติควบคุมในเรื่องของพฤติกรรมเรื่องของอารมณ์ในเรื่องการใช้เงินได้แล้วบอกโอ้โหสบายมากนะครับชีวิตคุณก็จะสบายไปอีกรูปแบบเลยเขาเรียกว่ามันเหมือนมีทางแยกซ้าย กับทางแยกขวาบางคนบอกโอ้โหเลือกซ้ายนี่ลงเหวนะเลือกขวาในชีวิตปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับก็บอกว่าคุณเองเนี่ยนะก็โอ้โหจะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะมีเงินมีทองนะเงินอาจจะมาจากเงินจ็อบเงินมาจากเงินโบนัสเงินการงานนะครับเขาบอกว่า สิ่งที่คุณกำลังรอคอยเนี่ยนะในเรื่องของการเงินนะกำลังจะมานะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยแล้วคุณเองก็ต้องอาจจะต้องใช้ความเด็ดขาดใช้ความกล้าหาญนะการตัดสินใจที่ดีนะครับนะผลลัพธ์มันก็จะออกมาดีตามนั้นนะครับอ่ะไปกันต่อนะเขาบอกว่าเงินทองเนี่ยนะ อย่าไปประมาทให้ใครยืมเนี่ยในเดือนนี้ไม่ได้คืนนะครับหรือว่าอย่าเริ่มให้เลยนะจะดีที่สุดนะต่อให้เป็นเดือนนี้เดือนไหนนะครับให้ไปเนี่ยเสียเงินแล้วยังสร้างมิตรเอ้ยเขาเรียกว่า ทำให้มิตรเนี่ยกลายเป็นศัตรูได้นะครับดังนั้นเนี่ยให้ช่วยเรื่องอื่นดีกว่าสมมติว่าคนที่เดือดร้อนเรื่องเงินเอาหางานให้เขาให้เขาได้เงินอย่างนี้ดีกว่านะครับนะแต่ตัวคุณเองเนี่ยนะเขาเรียกว่าแหมแทนที่จะชีวิตโลดโผนเขาเรียกว่าคุณเองก็พุ่งทะยานไปในทิศทางที่ดีนะไพ่อัศวินไม้นี่มันพูดถึงอะไรที่เกี่ยวกับการเงินนะเขาบอกว่าอัศวินไม้ที่ออกในเรื่องการเงินเขาบอกโอ้โหเฮ้ยถ้าคุณตั้งตานั่งตั้งหน้าตั้งตาหาเงินนะ โอ้เรียกว่ามั่งมีเลยดีกว่านะเรียกว่า รวยเลยดีกว่านะครับอ่ะไปกันใบสุดท้ายนะอ่ะความสำเร็จความสมหวังนะเขาบอกว่ามันมักจะมาจากการที่อะไรคุณเองเนี่ยผ่านความเหนื่อยยากผ่านความลำบากลำบนนะครับก็ สามารถนะ control ชีวิตได้ control การเงินเขาบอกคุณเอาอยู่นะเรื่องการเงินคุณเอาอยู่ยังไงเนี่ยเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ บอกเลยนะคุมชีวิตตัวเองให้ดีมั่งมีสีสุขแน่นอนครับผมยังไงขอบคุณนะครับที่แวะเวียนมารับฟังรับชมคลิปนะครับ